เมื่อไรก็ตามครับที่เทคโนโลยีทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นสูงสุดเนี่ยสุดท้ายมันจะหวนกลับมาที่อะไรรู้ป่ะฮะ มันจะหวนกลับมา ที่ธรรมชาติ เราจะเห็นคนรวยในสองโลก เราจะเห็นคนรวยในฝั่งดิจิทัลอยู่ในโลกเสมือนใส่ Oculus ใส่แว่น VR ต่างๆเต็มไปหมดเลย แต่สุดท้ายเราจะเห็นโลกจริงเป็นอีกแบบหนึ่งเราไปดูหนัง10เรื่องที่ผมพูดไว้เลย แต่เมื่อใดก็ตามเทคโนโลยีคือสูงสุดนะครับมันจะกลับมาสู่ธรรมชาติประเทศไทยมีโอกาสมากนะครับทั้งภาคเกษตรภาคการเงินภาคการศึกษาภาคสุขภาพภาคบริการ แต่เราต้องการเอาเทคโนโลยีที่ใช้เป็นไม่ว่าจะบล็อกเชน เมตาเวิร์ส ฟินเทค whatever startup ขึ้นมาเชื่อมโยงกับภาคพวกนี้จึงจะเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนและสุดท้ายจริงๆครับ เวลา จะพัฒนาอะไรอ่ะคำพูดที่ผมไม่ได้พูดเองนะฮะมันเป็นคำพูดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาบอกว่า look deep into the nature and then you will understand everything better ทุกอย่างมันคือธรรมชาติครับ ทุกอย่างมันคือธรรมะพรรคสร้างอนาคตไทยอ่ะเราเป็นพรรคที่เติบโตอย่างธรรมชาติจากประสบการณ์คนรุ่นใหญ่ภาษาคนรุ่นใหม่เราพร้อมเป็นแพลตฟอร์มที่ว่าไม่ว่าใครก็ตามมีองค์ความรู้ใดๆและอยากเข้ามาเลยครับคุณไม่จำเป็นต้องเป็นสสมาก่อนคุณไม่จำเป็นต้องอยากนั่งในสภาแต่คุณอยากเอาความรู้ความสามารถมาทำกับคนที่ประสบการณ์และทำให้มันเกิดจริงได้พรรคสร้างอนาคตไทยยินดีต้อนรับและในฐานะนักการเมืองรุ่นใหม่อย่างพี่ระบินเราเป็นเพื่อนกันนะครับไอติมเป็นน้องคนหนึ่งนะครับและหลายๆคนผมว่านักการเมืองอย่างเราอะอยากรณรงค์เลยไม่ว่าพรรคใดก็ตามนะเปลี่ยน culture ได้ไหม อย่าเอามติพรรคเป็นที่ตั้ง อย่าเอามติพรรคเป็นที่ตั้ง อะไรก็ตามที่มันไม่ดี ที่มันไม่ดีเราเห็นอยู่แล้วมันไม่ดีเนาะเราเห็นสภาพสสในสภาที่มันไม่ดี แต่มติพรรคบอกให้เราต้องทำตามอะทำได้ไหมในฐานะคนรุ่นใหม่อะ มติพรรคบอกว่าดีกูว่าไม่ดีไม่ต้องโหวตได้ไหม ไม่ต้องโหวตได้ไหมทำตามเสียงหัวใจเราที่เราก้าวเข้ามาทำตามเสียงประชาชนที่เลือกเราเข้ามาส่วนอะไรดีๆอ่ะที่มันดีๆดีแต่ประชาชนแน่ๆแต่พรรคบอกกูไม่โหวตกูค้าน เราค้านได้ไหม ต่อให้เป็นพรรคขั้วตรงข้ามแต่มันดีเราส่งเสริมกันได้ไหม ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะเราไม่ได้แบ่งซ้ายแบ่งขวาเราเป็นขั้วตรงกลางที่อยากเดินไปเนี่ย มันจะทำให้ประเทศไทยเดินหน้าได้อย่างยั่งยืนและนี่คือทิศทางของพรรคสร้างอนาคตไทยครับสวัสดีครับ